มุมมองของคนไทยจำนวนมากต่อลาวนั้นเป็นมุมมองซึ่งไม่ค่อยให้เกียรติคนลาวนะครับและคนไทยจำนวนมากยังชอบมองว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เจริญก้าวหน้าและลาวเป็นประเทศที่เจริญล้าหลังหรือแม้กระทั่งการเปรียบเทียบว่าไทยกับลาวเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันโดยอ้างว่าไทยเป็นพี่และลาวเป็นน้องนั้นเป็นเรื่องซึ่งลึกๆแสดงการไม่เคารพคนลาวลึกๆแสดงการมองว่าลาวด้อยกว่าไทยลึกๆยังมองว่าไทยก้าวหน้าเจริญก้าวหน้ากว่าลาวซึ่งเป็นมุมมองที่ไม่ควรจะเป็นในโลกซึ่งเป็นโลกแบบโลกาภิวัตน์เป็นโลกซึ่งทุกคนมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับระดับทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกันไม่ได้แปลว่าประเทศไหนจะดีหรือจะเลวมากน้อยกว่ากันและต้องยอมรับว่าไทยเองณปัจจุบันไม่ใช่เป็นประเทศที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจดีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือว่า จี ดี พี ของลาวในช่วง สองสาม ปีหลังดีกว่าไทยด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นคนไทยไม่มีสิทธิ์ดูถูกคนลาวหรือเหยียดหยามคนลาวหรือแม้กระทั่งไม่รู้เรื่องลาวแล้วก็ดูหมิ่นดูแคลนประเทศลาวนะครับนี่เป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะครับเกิดเหตุการณ์ที่ ประเทศไทยนะครับมีประเด็นว่าทำไมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่มีการปิดเมืองปิดประเทศสักทีหนึ่งแล้วก็ คุณจัดพีมาพิธีกรจากช่องแถวแถวแกรมมี่นะครับก็มีการแสดงความเห็นในรายการไว้ว่าเหตุผลที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่มีการปิดเมืองนั้นเป็นเพราะว่าถ้าปิดแล้วนะครับ มันจะเกิดความสับสนวุ่นวายนะครับแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่ประเทศลาวซึ่งมีความล้าหลังทางการแพทย์นะครับมีปัญหาไวรัสโควิดต่างๆขึ้นมานั้นถ้าถ้าไม่มีการปิดเมืองเกิดการแพร่ระบาดของโควิดจากลาวเข้ามาในไทยแล้วจะทำอย่างไรนะครับเชียร์การปิดเมืองไม่ผิดแต่เชียร์การปิดเมืองโดยบอกว่าโควิดจะลามจากลาวมาไทยเพราะลาวไม่มีโรงพยาบาลลาวจะเป็นประเทศที่มีการแพร่ระบาดของโควิดนั้นไม่มีข้อเท็จจริงรองรับและดูถูกคนลาวกลายเป็นชนวนที่ทำให้คนคนลาวโจมตีอย่างกว้างขวางเดี๋ยวคุยกันต่อครับ ความต้องการให้พลเอกประยุทธ์ปิดเมืองปิดประเทศมีอยู่ในหมู่คนไทยจำนวนมากนะครับเหตุผลง่ายๆคือเชื่อว่าถ้ามีการปิดประเทศความปลอดภัยของคนไทยจากการแพร่ระบาดของไวรัสจะสูงขึ้นอันนั้นเป็นมุมมองที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าณเวลานี้การแพร่ระบาดของไวรัสในประเทศไทยมันมาจากคนไทยด้วยกันมากจากมากกว่าจะมาจากคนนอกประเทศไทยนะครับพิธีกรโทรทัศน์ คนทำสื่อต้องเข้าใจมุมมองแบบนี้แต่ปรากฏว่าคุณจัดไปพูดในรายการว่าพลเอกประยุทธ์ควรจะปิดประเทศเพราะว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ปิดประเทศนั้นอาจจะมีโอกาสที่เกิดการแพร่ระบาดของไวรัสจากนอกประเทศไทยเข้ามาในประเทศไทยนะครับเพราะว่าประเทศใกล้ๆไทยนั้นไม่มีการตรวจไวรัสโควิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งลาวนะครับมีการพูดในรายการแบบนี้ว่าลาวไม่มีการตรวจไวรัสโควิดลาวเป็นประเทศซึ่งโรงพยาบาลมีแต่ความล้าหลังไปดูสภาพแล้วนั้นใครเห็นโรงพยาบาลเราก็รู้ว่าตรวจไวรัสโควิดไม่ได้นะครับดูถูกดูแคลนคนลาวแล้วก็เป็นการดูถูกดูแคลนซึ่งปราศจากข้อเท็จจริงรองรับอย่างสิ้นเชิงนะครับเป็นเรื่องซึ่งไม่น่าเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนี้นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเรื่องซึ่งพูดโดยไม่มีมูลไม่มีข้อเท็จจริงรองรับเอาความเข้าใจผิดๆจากการมโน ดูหมิ่นดูแคลนลาวว่าลาวเป็นประเทศล้าหลังโรงพยาบาลลาวกระจอกมาโจมตีคนลาวนะครับอยากให้พลเอกประยุทธ์ปิดประเทศไปด่าพลเอกประยุทธ์ว่าทำไมพลเอกประยุทธ์ไม่ปิดประเทศไม่ใช่อยากให้พลเอกประยุทธ์ปิดประเทศแต่ไปด่าคนลาวด่าโรงพยาบาลลาวทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นในโซเชียลมีเดียของลาววิพากษ์วิจารณ์คุณจัดอย่างดุดันกว้างขวางนะครับในเพจชื่อลาวพัฒนานิวมีการขึ้นภาพคุณจัดและก็ช่องดังกล่าวนะครับซึ่งตอนนี้ทางช่องก็ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าปฏิกิริยาของคนลาวก็ยังไม่พอใจนะครับใน Facebook ของเพจดังกล่าวนะครับออกมาบอกว่าเอาบักมันเว้าออกมาขอโทษบ่แม่นให้คนอื่นมาขอโทษแทนยังเป็นลูกผู้ชายคันมันบ่กล้าออกมาขอโทษเองบอกมันไปนุ่งสิ้นนะครับมีคนหนึ่งวิจารณ์ไว้แบบนี้อีกคนบอกว่าถ้ารู้ว่าผิดแล้วขอโทษเรานะครับเราก็พร้อมให้อภัยแต่ถ้าจะให้ดีมาขอโทษด้วยตัวเองจะดีกว่านะครับเวลาพูดไม่รู้จักคิดนะครับเวลาผิดก็ได้แต่ขอโทษเสียดายความรู้ความสามารถดูถูกประเทศลาวนักทั้งทั้งที่ไม่รู้อะไรมากเขาก็มีการรักษาเช่นเดียวกับประเทศไทยนี่แหละเป็นยั้งคือบอกให้นักข่าวคนนั่นออกมาขอโทษเองนะครับเพราะฉะนั้นก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดนะครับ บางอันผมไม่กล้าอ่านนะครับ ดุเดือดรุนแรงนะครับทำไมผู้ประกาศไม่ออกมาขอโทษเองวันนี้คุณพัดคุณจัดไปขอโทษ ทูตลาวแล้วนะครับแต่ว่าความไม่พอใจของคนลาวก็คงจะยังไม่หมดไปนะครับมีการทำภาพวิพากษ์วิจารณ์คุณจัดพีมะอย่างรุนแรงดุเดือดต่อเนื่องนะครับคำถามก็คือลาวไม่มีการตรวจโควิดจริงๆหรือเปล่านะครับลาวมีการตรวจโควิดไปเรียบร้อยแล้วในวันที่หกมีนาคมนะครับซึ่งมีการแถลงแล้วหลังจากนั้นก็มีการตรวจอีกนะครับวันที่หกมีนามีการตรวจไม่พบว่ามีผู้ติดไวรัสโควิดแต่อย่างใดนะครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นคุณจัดพีมะบอกว่าลาวไม่มีการตรวจโควิดไม่มีโครงสร้างโรงพยาบาลที่ดีนะครับในระบบสาธารณสุขของลาวนั้นเวลาพบผู้ต้องสงสัยว่าจะมีการติดไวรัสโควิดเขาจะมีขั้นตอนในการตรวจแบบนี้นะครับหนึ่งก็คือจะมีการส่งให้ห้องแลบนะครับห้องแลบที่หนึ่งคือศูนย์ปฏิบัติการและระบาดวิทยาแห่งชาตินะครับนั่นคือหน่วยงานที่ตรวจโควิดแบบที่หนึ่งนะครับสองหลังจากนั้นจะส่งไปที่ไหนส่งไปที่สถาบันปาสเตอร์ในนครหลวงเวียงจันทร์คุณจัดอาจจะไม่รู้จักสถาบันปาสเตอร์ในนครหลวงเวียงจันทร์แต่สถาบันปาสเตอร์ในนครหลวงเวียงจันทร์นั้นได้รับความร่วมมือจากสถาบันปาสเตอร์ที่ปารีสฝรั่งเศสนะครับสามจะมีการส่งต่อไปยังห้องปฏิบัติการจุลชีววิทยาของโรงพยาบาลมโหสถและสี่ยังไม่พอนะครับจะมีการส่งต่อไปยังห้องปฏิบัติการขององค์การอนามัยโลกที่ออสเตรเลียด้วยเพราะฉะนั้นคุณจัดต้องตอบเองว่าคุณจัดคิดว่าโครงการของลาวที่ร่วมมือกับสถาบันพาสเตอร์ที่ฝรั่งเศสกระจอกจริงหรือเปล่านะครับหรือแม้กระทั่งห้องแลบองค์การอนามัยโลกกระจอกอย่างที่คุณจัดพูดหรือเข้าใจผิดหรือเปล่าล่าสุดนะครับยูเซดอเมริกาเพิ่งมีการจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้นสองล้านเหรียญสหรัฐให้กับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพื่อช่วยพัฒนาห้องแลบแล้วก็ช่วย พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่จำเป็นสำหรับการสกัดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะครับเพราะฉะนั้นเลิกดูถูกคนลาวนะครับว่าล้าหลังไทยเลิกดูถูกคนลาวว่าระบบการสาธารณสุขเลวร้ายกว่าประเทศไทยเลิกดูหมิ่นดูแคลนลาวว่าจะแพร่โควิดเข้าประเทศไทยนะครับคล้ายๆกับที่เคยดูหมิ่นดูแคลนแรงงานไทยในเกาหลีใต้กลุ่มที่เรียกว่าผีน้อยคนจำนวนมากในประเทศไทยชอบดูถูกว่าโควิดเข้าจากเพื่อนบ้านเข้าจากแรงงานเข้าจากคนชั้นล่างแต่ในความเป็นจริงนั้นการแพร่ระบาดของโควิดในประเทศไทยณเวลานี้ระบาดโดยคนไทยด้วยกันเองนะครับระบาดจากคนไทยซึ่งมีฐานะดีกลับเข้าสู่ประเทศไทยและไม่ยอมผ่านการตรวจสอบแบบปกติและในเวลานี้กำลังอาจจะระบาดกับ คนไทยจำนวนหนึ่งซึ่งกำลังจะกลับจากประเทศไทยวันนี้สองคนที่ กลับมาในประเทศไทยและติดโควิดเป็นคนไทยจากอังกฤษเพราะฉะนั้นเลิกดูถูกลาวเลิก กดลาวเลิกมองว่าลาวล้าหลังเลิกมองว่าลาวแพร่โควิดนะครับปัญหาโควิดในประเทศไทยเกิดจากรัฐบาลไทยไม่มีความสามารถในการบริหารจัดการไม่เกี่ยวกับลาวแต่อย่างใดกลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้ใหม่ทางเพจ Voice ที วี Overview YouTube Voice ที วี เว็บไซต์ voice ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และโทรทัศน์ดาวเทียมช่องต่างๆครับสวัสดีครับ